โซนีี่ไหมละกคอใช่ไหมนี่เจ็บยังได้ใครยัมีอนุมานขวัญยินแล้วเป็นฮองโภมใส่แหู่การลอดไปโดยดอยลักลักก็ให้ลํำให้ลอยลอยแล้วคอยให้ลอยยิ่งคือนายเด้อคุณดีนอกสาธุกขภพอ้ยไปบริยูไปเห็นดังไหมนึกถึงอะไรงามเขาเกาอีกงามเ่าเกาใจลาย พี่น้องวันนี้ก็ออกเดินทางสิไปภูหละบ้านหนองไทรคือบออีปัานบนตู้หาปีใหม่เดือนใหม่เนาะก็<ม>เลยไปสิพยายามเพิ่นเนาะอยู่บนอยู่บ้านหน้าทรายเนี่ยนะแต่นี่เคลื่อนประวันไปกองมันหาหูรักหาหูรักอะไรบ่บ่หาหูหาหหลักอะไรบ่สิเ็บร์สิเบร์สักบ่าจะเึงแต่สิบสองไปแต่ท้าแบกไป ไปกับไปกับไอ้คู่นัะกันไอ้พันผมออกมาหาแต่เศร้าคนนั้ก็เลยว่ากระเพ้าออกไปที่แรกก็สิยวนพักกันลพี่ลองยก็เลยว่าอ่ะเป็นใหญ่ไปทั้งกนุ่นเพื่อนเป็นอยู่กุ่นเลเหมืนกันไปขับคู่ในหมแล้วไปซุ่มเซ้ากันจ็กเล็กๆน้อยนี่ไอ้คู่นไันก็ได้กำลัง่หลังบัดยบชีก็จะเคยหูอีหรอกประวันกับมิตรกับเล่าเนี่ยจุบปูงป่วยสามคนอย่แล้วอันนี้ในบ้านเก่า นายไอ้นยมันเกาเจ้าเลี้ยดยังนะเจ้าเลี้ยดยังยังคือนะเจ้านะ่เมื่อเมื่อวันเมื่อวานเนี่ยข่าม่วอไปแล้วพี่น้องเหรขามัวไปขามวันเนี่ยโป้โหมวยมากไปมีลนะเนี่ยเห็ดนะทานแฟเกาโป๊กระดูกนะทานไฟเกาโปกระดูกนะมึงไม่ล้มมันจะลุกเลยเอม่ล้มจะ ที่ทานก็บีกบุบไปเรื่องอะไรเพราะว่าเนี่ยอายพันเพป็นก็เก็ดผูกคอต่อแขนอยู่กันเป็นอุปกรณก็บบริษไปเพราะว่ามันกันหนุนยากีป็นอะไรเมื่อยหน่แหละกับบริษัทบริษับริไปแต่ลาอยู่อเมริกาเก่งใจเล่าอะไรอินปันแล้วก็โทบมาหลายเถื่อแหละหลายเถื่อหลายั้งงในบริษัทไปห่วงมันเราเขาเรยว่ามืูนี่กกระจิยไปเนเพื่อนเล่ากับพ่อกันบริษัทอันเทืที่สองนี่แหละเพื่อนอยู่หน้าซ้ายนะตอนขึ้นเพื่อนใหม่กับบริษไปมีแต่ส่วนหนึ่งไป ไมไเักะปหูที่ไ่อบันไอคูณกับเป็นเซียวก็ไอ้พันเนี่ยแต่สมัยเป็นเบาคนเนี่ยพนี้นะเซียวกันสองคนสเซียวคนเนี่เซียวกันมากกว่าตะเรื่องเก่าดิไปลตุตุกสามบีขึ้นหลังแต่ขนาดน้อยเลยเาเืองผู้สาวขังกอนเดีีีบอา่ากเออแกแตุกตุกแกงิ้วถัแกงิ้ว ตะแกหินบ่โซ่เหล็กกันมวนเนี่ยเพิ่นมาเพิ่นมาพอกันเนี่ยโซกันเอนมวลมาตะเร่องเก่าเนี่ยสวนโอ้ยไปได้ได้หน่อยผูกคอตัวแกนอยู่เพือนที่บอกว่าดี่เราเห็นเรเห็นเนี่ยก็ล่งฝาล็เฟกินเพื่อนเต้นเพื่อนเนี่ยสบายไม่ต้องไปใส เอออยู่ก็พอก็แม่โอบุูนไอ้หน้องเขาบุบ้านนี่เขาผูบบ้านได้มีกาหน้าสุภาพสร้างเด่นเนี่ยแต่กับสร้างโตดดังเนี่ยงอูกเขาสเราีหาขนกับเต้นกันย่องย่องเปิดเออสุ้ขับแล้วครับแล้วพวกเนี้ยวันต้องไปสายมาสายที่เราที่ลากอันนี้พอวันไปเกอนบไปปั้นเนี่ยกับไปบุลลุนเราี่น้องเไยเพราะว่ากินเพราะว่ากักินเรากินเบียร์บุกไฟอย่างไลนะบุกไฟไหลสุขภาพนี่แหละ

เราเที่ยววนกลับกันงอมงมงมมเลยพอตีดังเก่าเลยจนอะไรมันจับกวามปั๊บยุดปั๊บหมดเลยผมเลมันไฟเลฟื่นเิ่มนไฟเลยบอกพีแต่งมบ่ะอแล้วอาซีบแต่ล่อมจากชนินี้คุณคิดคุณจะสู้คือจะสู้แล้วะอาซีบดนโดนสอบดนชันโดนล่อเดีไอ้คุณแล้วคับอดีตอดีตไอ้ไอ้าเลขาปักกัน โบาณเก่าเดเลยกาแบบน้เลยกันเลยจับมันได้มันถือมันถือมันถอมันถือมันถือมันถือันถอมันถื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 อมันอมันถือมันถือเันถือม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 ันันกือมันถือมนอกอนสู้มันืออมอนออนอกันอนนปนอนอนอันนัออนอออง ไปนะมันก็จะบาดนาซ้ายพูเไดใจพอไาลูกค้าเนี่ยคนลูกค้าใจง่ายกับเตเนื่องลูกค้าาจารย์มกกับาผัล่างก็จะตามใจลูกค้าแล้วมันจะสีคนครับขับรถเลยชาจเงินประมาณหนึ่งมาแต่เนี่ยผมเป็นตาสแตะับรถผักซล่เอาใจลูกค้าแล้วอาจรย์มีไทด้วยนะไม่รวยจะรวย่อยังเดียวแหละได้ใจคน จะใจลูกค้าเงเป็ะกันแเงเออแมนข่วมจะใจเมียบม่ได้หรอกแเรือสานจะใจลูกค้าเลยสุดภาษาดีใจเมียใจเมียอยากอยู่ไปคำว่าหมือนเนาะไปอย่ามามาหยิบเขียนเนาะพี่เอ๋วพ่อใจนี้ไปอย่ามามาหยิบเขียนเนาะเด้นลูกค้าพุ่นไปส่งก็ส่งให้พุ่นละเออใครจะห่วงกันไปส่งครับรถเลยสารไปแต่ไปอย่ามามาหยิบเขียนเนาะ ไปแต่้าเศาคิวดมากกว่าคำบรษัไปส่งหันชงเงิไปส่งหันไปได้แล้วเกินนุ่งเวลาโคตรๆที่ิห่แแมนจาลูกค้าแต่เปนบริจเมีสร้างแหวนแกจะบอกครับราปบรนริสาท้งมันจะใชทิมันจะหลุดกัไรออได้แพี่งเลยกกขึ้นใจลูกค้าลังอีแหละลังอีูแอ่ะออดแล้วพี่งเลย นี่แหละนี่เลยื่อเ่อนี้บเนี่ื่อล้านบาทล้านปลายบาทล้านเท่าไรเท่าไรพ่อพี่นี่บ่อเออนี่แหละนมสเรล้นอเฮบารากำลังอะไรอยูล้านนี่นี่พ่อดูน้งะลงพี่น้องันี้หอดแล้วป้าหอดแล้ว สวัสดีสบายดี่ไม่สบัยดีพีไม่มาใจ่ละเนง่างมันดิำคู่ี่ไม่พี่ดดรนเยอะกันพีไปเงียนแฟนแฟนเราีพีไม่ลักคอใามนี่เก็บยังไงใครจะมีอนุมันขวัญเงินแล้วก็เป็นองโภมใส่ให้กระดูกขาตลอดไปโดยโดยโดยักหลักลกกาให้ำให้โรยโรยแล้วขอให้โรยยิ่งย้นนายเด้อนะโคตรโคตนา เื่อทุก <laughs> ทรานเนาะงกระเซ็นกันเลยน้องเนอะมวนๆวนมๆเลยเนอะไปสีผ้าเขาไปซุ่มบานใบพนนี่มีไอ้พันธ์เด็กอะไนี่คู่นองเสี่ยวเหมือนมากเขาไปเบิ <disappointing> ้งเบาอุ้ยมาดีพี่น้องโบ่บ่บ่เคยขาดเลยครับพี่ดำน้องฮักน้องแทงไปเขาไปข้างในก่อนอทานคนคนมาเปิดหายอยู่หน้าซ้ายังได้หนีจากหนีจากเพาวันเลยพี่น้องเอ้ยมาเปิดแา้อยู่หน้าซ้ายพี่น้องเพิ่ม เบื้องเลือนเพ็่นกลัพี่น้องกลังเหือนเลื่อนแล้วบบกไหนหนึ่งน้อกระโทนน้ำเนี่ยน้องจอยคนนึงต่อยนี่อยู่จาของึอนเฮ้ยังกันเฮ้ยนังโอ้ีดไม้ี่ไม้ีไม้ี่ไม้ีดไม้ายดีสบวายดีมาขำมาคุณน้องเาวมาขำมาคุณมาขำมาคุณว่าห่านขึ้นได้ดนเลยขึ้นเ้จก้ามามือขึ้นคุณดีน้องหักษาตุขกาพ ไปบริยูไปเห็นดังไหมพี่น้องเยงามเากาอีกงามเ่าเกาใจไดๆเิ่โทรหาหลายรอบเลยเพราะว่ากัเลากับมวลาคนมาทกนึ่กัมาเจอกันเมือก้็เจอกันใเรืองแล้วพาะว่เลยคอยถ่ายคลิปเนาะเราคอยถ่ายคลิปถ่ายยังเนาะกล่าวเลยว่าอันมากกว่าเอ้ยอว่าถ่ายคลิปถ่าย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 ่ายเลย ืวน,นี่หานนพี่นอ้องมาขาับในอีหนเซบอกเซ่่านานเน,นี่ไออ้วนนไงซอาเลยนี่เนี่ยรังบ้านเพื่อกใหญ่ว่าอยูย่ไหมพี่น้องเลยนเปิดห่านไหมว้ไมวยไ <c ười> ปกิเป็น,นางวนกันวันนี้ เอาทีนี้จังไดก็สิกลับละบ่วันก็ได้เนาะอโอเคพี่น้องเอ้ยนํากันอยู่ล่ะมา้เอาแล้วไเียวไไ่เว <laughs> oh, okay, so <laughs> okay, so <laughs> oh, okay so Hello. hello, hello. What's, what's <laughs> ฉันใจคนดัก ฮะโอเคพี่้องเอ้กินนี่กบผมวางกสิลาก่อนเนาะกะตอนี้กะขอให้พ่อใชพ่เซีเบิูคนรอเดี๋น้ดีทีปีใหม่เงินใหม่ของเลาและของไทยเนาะก็เอฟซีเบิสูคนจงมีสุภาเข้มแก่หลับเรื่องเงินท็บหมดจนระกินนี่กัลากันพี่้องเอ้วันนียเพื่อเอนะสบายดีบาย